เผ็ดมากมากเมียชอบเผ็ด
กินไหม
ไม่ปูเผ็ด
ตอนนี้นะคะพลอยอยู่ที่ Secret Beach นะคะหาดนี้นะคะก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่ามันจะมีมากินข้าวร้านนี้ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าทุกคน
ตอนนี้เราอยู่กันที่ Secret Beach
Secret Beach.
Secret Beach นะคะ เขาบอกว่าที่นี่เป็นหาดลับนะทุกคนแล้วก็บรรยากาศดีด้วยนะทุกคนค่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศที่นี่จะเป็นยังไงนะคะ Secret Beach ของเกาะพะงันนะคะ วันนี้เรามาตอน สิบเอ็ดโมงค่ะ ยังไม่ได้บ่ายเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะทุกคน ทางลงก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน
มาซัก
อืม มาค่ะทุกคนผัดซีอิ๊วค่ะ
Chicken panini อร่อยมากมาก
อ๋อ อืม ลุกอร่อยเนาะ อืม fresh
Yeah.
คุณพลอยกินนี่ บรรยากาศวันนี้ดีนะคะทุกคนไม่ ไม่ร้อนจนเกินไปเนาะ อร่อย สวัสดีค่ะ ผัดซีอิ๊ว เนี่ย
เผ็ดมากมาก
ตอนแรกเนี่ยพลอยก็ยังงงๆอยู่นะคะว่าเอ้ยเรารีวิวทางเข้าทางออกของหาดนี้นะคะพอตัดภาพมาอ้าวตอนนี้ก็ถึงเวลากินซะแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตนะคะทุกคนเพราะว่าพลอยเนี่ยลงไปถ่ายรูปนั่นนู่นนี่แล้วก็ลงเล่นน้ำแล้วค่ะทุกคนค่ะเสร็จแล้วก็ กินค่ะกินแล้วก็กินแล้วก็ถ่ายรูปนะคะทำคอนเทนต์เรื่อยเปื่อยของพลอยค่ะทุกคนแต่ว่าบรรยากาศวันนี้ดีมากๆเลยเนาะค่ะเนาะวันนี้พลอยสั่งมาเป็นผัดซีอิ๊วค่ะแล้วก็คุณเจก็กินเป็นอาหารพวกเป็นฝรั่งอะค่ะทุกคนแต่ว่าพลอยไม่กินนะทุกคนก็กินอาหารไทยอย่างเดียวค่ะมาทุกคนบรรยากาศวันนี้นะคะหาดนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นชาวต่างชาติเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะทุกคนเพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็จะมานอนอาบแดดแล้วก็มาดำน้ำดูปลาดูปะการังอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเยอะมากๆช่วงเช้าเนี่ยตอนนั้นเนี่ยที่พลอยไม่ได้ถ่ายนะคะเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยพลอยก็กำลังหิวข้าวนะทุกคนก็เลยไม่ได้สนใจแต่ว่าเป็นกลุ่มเลยนะคะมาดำน้ำดูปลาดูปะการังโอ้โหทุกคนที่เนี่ยก็ถือว่า popular เหมือนกันนะคะที่นี่นะคะเขาเรียกว่า Secret Beach นะคะพิกัดเนี่ยดูไม่ยากเลยนะคะอยู่ใกล้ๆเกาะราฮัมค่ะทุกคนอันเนี้ยที่พลอยมานะคะทุกคนก็ไม่ไกลจากโรงแรมที่พลอยอยู่เลยค่ะ โชคดีมากๆเลยนะคะ ที่โรงแรมเนี่ยเขามีบริการรับส่งฟรีค่ะ แต่ว่าตั้งแต่ แปดโมงจนถึง ห้าโมงเย็นนะคะ แต่ถ้าเลย ห้าโมงเย็นแล้วเนี่ยคุณต้องหารถกลับเองนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือต้องบอกจากโรงแรมเนี่ยสามสิบนาทีก่อนที่จะไปไหนมาไหนนะคะ เขาก็จะมีบริการส่งเราค่ะ ทุกคนค่ะ ดีมากๆเลย อันนี้ service เนี่ยที่ควรค่าแก่การมีนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยมันก็ไม่ได้ไกลจากโรงแรมที่พลอยอยู่นะคะ ก็อยู่ใกล้ๆกันเนาะทุกคนค่ะ โอ้หาดเนี้ยไม่แปลกใจเลยนะคะ ว่าทำไมชาวต่างชาติถึงมานอนอาบแดดกันเยอะ เพราะว่ามันเป็นหาดที่สงบค่ะ ไม่ได้วุ่นวายอะไรสมชื่อกับ Secret จริงๆนะ เป็นหาดลับจริงๆค่ะทุกคนค่ะ เอาจริงๆเลยนะคะ แต่ละหาดหรือแต่ละเกาะที่เราไปเนี่ยเสน่ห์เนี่ยมันก็แตกต่างกันเลยค่ะทุกคนค่ะ อย่างเช่นเกาะสมุยก็จะอีกแบบนึง เกาะพะงันก็จะอีกแบบนึง แต่ว่าเกาะเต่าเนี่ยยังไม่ทราบนะคะ แต่เดี๋ยวได้ไปเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ
ตอนนี้นะคะพลอยอยู่ที่ Secret Beach นะคะ โอ้โห สวยมากเลยนะทุกคน แต่ว่าหาดนี้นะคะ ก็ต้องระวังนิดนึง เพราะว่ามันจะมีเปลือกหอยนะคะ ทุกคนตามชายหาดเยอะมากเลย ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ แล้วก็ตรงนู้นนะคะ ร้านอาหารเกาะตรงนู้นนะคะ ก็น่าไปนั่งเหมือนกัน เดี๋ยวพลอยจะพาทุกคนไปเนาะ แต่ว่าพลอยมากินข้าวร้านนี้ค่ะ ทุกคน ร้าน Secret Beach นะคะ เดี๋ยวพลอยจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศนะคะ โอ้โห ทุกคน บรรยากาศดีนะทุกคน แดดวันนี้ก็ไม่ได้ถือว่าแรงมากนะคะ โอเคเลยค่ะ ที่ Secret Beach นะคะ สวยนะทุกคน เอาจริงๆอ่ะ ส่วนใหญ่คนที่นี่เขาก็จะมาดำน้ำกันนะคะ พอเห็นเมื่อเช้าเนี่ยมีคนมาดำน้ำเยอะมากๆเลยที่หาดนี้นะคะ อืม สวยค่ะทุกคน สวยๆ ได้เลยเนาะ
วันนี้นะคะพลอยกับสามีใช้เวลาอยู่ที่หาดเนี้ยนานมากๆเลยค่ะ ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงได้นะ แล้วก็นอนอาบแดดกินลมชมวิวแบบนี้ไปค่ะ เดี๋ยวจะได้เวลากลับโรงแรมแล้วค่ะ กลับมาโรงแรมอาบน้ำแล้วก็แต่งตัวออกมากินข้าวค่ะทุกคน วันนี้ขอแต่งตัวสบายๆนะทุกคน เพราะว่าวันนี้ทุกคนพลอยรู้สึกว่าลูกค้าในโรงแรมเนี่ยไม่เยอะเลยค่ะ ทุกคนไม่ค่อยมีนะ ก็เลยแต่งตัวสบายๆออกมา แล้วก็จะมากินข้าวกันค่ะ วันนี้นะคะ ก็จะกินเป็นอะไรที่มันร้อนๆ แต่ว่ามามามาพักดูตรงนี้ซะก่อนนะคะจุดนี้ก็สวยมากๆเลยค่ะ มาทีไรก็ต้องแวะทุกครั้งนะคะ ก็เป็นจุดที่สวยนะ ทุกคนเห็นวิวได้ชัดเจนมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปกินข้าวกันค่ะ ทุกคนหิวมากๆเลยไป
สวัสดีจ้าพี่น้อง
<laughs> วันนี้มากินข้าวนะคะ
Red face.
อืม ดูดิ
วันนี้ sunlight.
เนี่ย ฮอตไหมวันนี้
Yeah.
คุณเจไม่สบายนะคะ
A little bit sick.
ทุกคนก็คือ อ่าจมูก อย่างที่พลอยบอกไปเลยค่ะ ทุกคน ตอนนี้คุณเจนะคะ เป็นหวัดค่ะ แต่ไม่มีไข้นะคะ ก็หวังว่าจะดีขึ้นแล้วก็กินยานะทุกคน ช่วงนี้ก็ต้องรักษาสุขภาพตัวเอง เพราะว่าอากาศก็เปลี่ยนแปลง เดี๋ยวก็หนาว เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็ฝน โอ้ งงไปหมดแล้วค่ะ ทุกคน ยิ่งมาวันนี้นะ เมื่อวานเนี่ยเกาะพะงันฝนตกทั้งวันเลยค่ะ ทุกคนวันนี้ก็อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ที่เกาะพะงันก็เหมือนจะฝนตกอีกแล้วนะ กลับมาจากบีชเนี่ยไปอาบแดดนอนอาบแดดมาเนี่ยก็โหฝนตั้งเขามาเลย แต่พอถึงมาโรงแรมเนี่ยก็ไม่เห็นมีอะไรนะทุกคนก็ปกติเหมือน มันจะตกหรือไม่ตกเนี่ยมันก็ยังเอาแน่นอนไม่ได้นะคะ ทุกคนก็เลยมากินอะไรร้อนๆนะคะซดน้ำก๋วยเตี๋ยวโอมีแรงมากๆเลยค่ะ ทุกคน อันนี้คือบรรยากาศที่พลอยเก็บมาฝากทุกคนนะคะ รูปภาพที่พลอยเก็บมาฝากทุกคนค่ะอยู่จาก beach นะคะ beach นี้นะคะบอกได้เลยว่าใครมาก็ต้องรู้สึกแบบ peaceful แน่นอนนะคะ สงบมากๆเลยค่ะ beach นี้นะคะอยู่ใกล้ๆกับโรงแรมที่พลอยอยู่นะคะ ก็คือ Sunset Hill Boutique Resort นะคะ ก็ใครที่จะมาก็มาได้เลยค่ะ ก็คลิปนี้ลากันไปด้วยรูปภาพสวยๆบรรยากาศดีๆที่เก็บมาฝากพี่ๆทุกคนนะคะ ฝากพี่ๆนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ รูปภาพสวยๆที่พลอยเก็บมาฝากทุกคนนะคะ แล้วก็หลังจากนี้พลอยมีแผนที่จะไปต่อกันที่เกาะเต่านะคะ มาสุราษฎร์ธานีทั้งทีนะคะ ก็ต้องเก็บตกทุกเกาะให้หมดเลยค่ะ ทุกคนเกาะไหนที่เขาบอกว่าทะเลสวยๆเนี่ยก็จะลองไปดูค่ะ ให้รู้ว่ามาเนาะทุกคนค่ะพลอยฝากรูปภาพสวยๆที่พลอยเก็บมาฝากทุกคนด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ